ครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ กับบ้านสวนคุณภัทรเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงครับผม ครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหนองสาหนองปลานะครับเนาะ มีหลายคนถามทางบ้านสวนมาว่า โอ้ บ้านสวนคุณภัทรนี่เลี้ยงปลาเนาะ เลี้ยงปลาบ้านสวน เอ๊ะ แต่ว่าคือบ่เห็นตอนคุณบ้านสวนคุณภัทรนี่เกลี่ยเหยื่อปลาจักเทื่อ แม่นใส่หัวอาหารตัวใด แม่นใส่แนวเกลี่ยยังไงน้อนะครับ ครับผม ครับ มื้อนี้บ้านสวนคุณภัทรก็สิมาบอกเคล็ดลับเนาะครับเนาะ เคล็ดลับเฮ็ดให้ปลาโตใหญ่ กะแบบธรรมชาติ แล้วกะเนื้อนุ่ม กินบ่คาวครับผม แล้วกะประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนแบบใด เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ บ้านสวนคุณภัทรก็ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้เรื่อยๆครับผม นี่ก็บักถั่วเด้อพี่น้องนะ ข้างบักถั่วนี่ครับ กินบ่หมดพี่น้องนี่ เฮาปลูกไว้ ปลูกไว้ถ้ากินพี่น้อง นี่กล้วย กล้วยหอมเขียวเฮาก็ขยายมาเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเคล็ดลับพี่น้อง เคล็ดลับการเกลี่ยเหยื่อปลา เป็นสูตรเฉพาะบ้านสวนคุณภัทรนะครับเนาะ อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ตัวหนึ่ง ต้นกล้วย ต้นกล้วยที่เฮาตัดออก ตัดเอาเครือแล้วนะครับเนาะ เฮาตัดออกเอาเครือแล้ว เฮากะมาสับให้ปลา ถิ่มลงหนองเลยพี่น้อง ถิ่มลงหนอง หมักถิ่มไว้เทิงใบเทิงเนี่ย เทิงต้นเนี่ย มันก็สิเปื่อยเน่าไป เป็นเหยื่อของปลา ปลากินพืชนะครับ ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาดุก ปลาดุกก็กินพืชคือเก่าครับพี่น้อง คันบ่มีหยังกินก็ได้ เพิ่นก็กินคือเก่า นี่ครับ อีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จากการกินบ่หมดแล้ว กินบ่ทันแม่นบ่ มันก็พอมีอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้กินจังซี้นะพี่น้อง บักหุ่งสุก นี่ครับ ตัวหนึ่ง เฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการเกลี่ยเหยื่อของทางบ้านสวน ครับผม เฮาก็เอาซุมใดบ่ เฮาบ่ได้กินล่ะพี่น้อง หรือมันสิเป็นบักหุ่งเน่า บักหุ่งเสียจังซี้นะ บักหุ่งสุก เฮากินบ่ทัน เฮาขายบ่ทันซี้นะ เฮาเก็บไปแล้ว หรือเฮาลืมเก็บ เฮาหยังกะ เฮาก็มาเก็บไปให้ปลากิน แล้วก็กล้วยสุกพี่น้อง กล้วยสุกก็ได้คือกันเด้อ กล้วยสุกก็เป็นอีกอาหารตัวหนึ่งของปลา สำหรับผลไม้เนาะ สำหรับพืชผัก แต่สูตรของบ้านสวนก็คือว่า หุงข้าวให้กินนะพี่น้อง บางคนก็สิงงเนาะ เอ้ย คือหุงข้าวให้กิน แล้วเป็นจั่งใดคือหุงข้าวให้กิน คันหุงข้าวให้กินนี่ มันจะบ่คาวเลยครับ ข้อดีของมันคือบ่คาว ครับผม ข้อดีของมันคือบ่คาว ปลานี่มันจะบ่มีกลิ่นคาว มันจะบ่มีกลิ่นคาวเหมือนหัวอาหารครับผม ปลากินหัวอาหารที่ผมเลี้ยงอยู่น่ะ แต่กี้ได้หม้อปูนน่ะ มันจะมีกลิ่นคาว เพราะว่าเฮาให้มันกินหัวอาหารพี่น้อง มันจะคาว ทีนี้ผมก็เลยว่าหัวอาหารกับข้าวมันก็โลสูสีกันนะพี่น้อง กิโลมันน่ะ ซื้อมากิโลหนึ่งอ่ะ ก็สูสีกันแม่นบ่ล่ะ ราคา ทางผมก็เลยบ่ได้ซื้อหัวอาหารน่ะนะ คือว่าซื้อหัวอาหารโลหนึ่งกับซื้อข้าวโลหนึ่ง ราคามันสูสีกันนะพี่น้อง ซึ่งข้าวอ่ะหุงได้สองเทื่อ เอาแม่มันกิน แล้วก็หุงเทื่อหนึ่งอ่ะ คันโลหนึ่งอะหุงเทื่อหนึ่งอะ มันจะได้บักหลายเลยพี่น้อง ได้เต็มหม้อเลยแหละ คือมันจะหลายกว่าหัวอาหาร 2 ถึง 3 เท่าอยู่แล้ว นี่นะพี่น้อง ผมก็เลยบ่ให้กิน มันก็สิฮกๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านสวนคุณภัทร ทันได้ตัดหญ้าอยู่ครับ คือบ่ทันได้ตัดหญ้า บรรยากาศเฮาคือว่าบรรยากาศที่บ่ได้ตัดหญ้า <laughs> นี่ก็ต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์พี่น้อง มะขามเปรี้ยวยักษ์ฝักใหญ่พี่น้อง เป็นหมากแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวนั้น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เป็นหมากแล้ว ใหญ่ละ เห็นบ่ครับ สองต้น ก็มีต้นหนึ่งอยู่พุ้นอีก ผมปลูกไว้รอบสระ แต่ว่าสองต้นนี่มันสิใหญ่แน่กว่าหมู่นะครับ พุ้นก็เป็นพุทรานมสด อีกต้นหนึ่งครับ เป็น บ่แม่นพุทรานมสด พุทราสามรส บักกะทันเฮานี่นะพี่น้อง ทันเฮานี่นะครับผม ครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งการให้อาหารปลาครับ นี่แหละครับ เห็นบ่ ต้นกล้วยเอาไว้เลย มันสิเปื่อย มันเปื่อย มันเน่า ผักเผือกนี่ มันก็สิเป็นอาหารมันหมดพี่น้อง มันสิเป็นอาหารของปลาหมด อาหารของปลา ของกุ้ง ของหอย มันได้กินไปนี่แหละครับ คันมันเน่า เพราะว่าปลาดุกเนี่ย มันก็กินคือกัน กินนำบักฮุ่ง กินบักฮุ่งนะครับ เฮาก็สิได้ลดต้นทุนอีกไปอีกจั่งซี้นะครับ นี่ครับ ปาด ปาดแล้วเฮาก็ดึกไปจั่งซี้เลยพี่น้อง นี่ ดึกไปเลย นี่ครับ ปาดแล้วก็ดึกไปโลดให้เพิ่นกินโลด เนื้อเพิ่นนี่สิหวานเด้พี่น้อง เนื้อของปลานี่ แต่ว่ามันก็เนื้อปลามันก็หวานอยู่แล้วล่ะตามธรรมชาติมันเนาะ มันจะบ่คาวนะครับพี่น้องมันจะเหมือนปลากับปลาธรรมชาติเลยแหละ เป็นแบบ รสชาติปลาธรรมชาตินะ เพราะว่าเฮา บ่ได้เกลี่ยเหงื่อมันบ่ล่ะบ่ได้เกลี่ยหัวอาหาร หัวอาหารนี่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันว่ามันจะคาว แต่ว่าทางเฮานี่สิบ่เกลี่ย ปลาอยู่นี่ก็ปล่อยได้ปีกว่าแล้วครับพี่น้องปีกว่าๆแล้ว ปลาดุกกะปล่อยได้ประมาณ 4-5 เดือน5 เดือน ก็เอาไปกินแล้ว ก็โอเคอยู่ ก็ตัวใหญ่เติบ โตในลาว โอ้ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง ก็ประมาณ 5-6 โตโล 4-5 โตโลนี่แหละประมาณ4 โตโล5 โตโล นี่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อ ปลามันก็อยากเป็นปลาเขาเอิ้นปลาแคะๆเนี่ยนะ ปลาแบบปลาบ่ค่อยอัน ปลาจากตื่นคนแน่คันเฮาเว้าจังซี่มันอยากตื่นคน เพราะว่า ปลามันบ่ได้เกี่ยหัวอาหารบ่ได้เฮาบ่ได้หว่านบึมบั่มบึมบั่มนะครับ แล้วก็มันก็มีหญ้าหลาย หญ้าหลายในหนอง มันก็อยากไปลี้นำหญ้านะครับ เขาไปลี้นำหญ้า คันบ่มีหญ้ามันก็บ่ไหวครับเพราะว่านกหลายอยู่นี่ นกหลายพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นะเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งผมสิทันได้เว้าเนาะ ผมสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง นั่น เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับเบิ่งเด้อ นี่ครับ กล้องมันบ่นิ่งปานใด มันจะมากินแบบ เราต้องเงียบไหมครับ เราต้องเงียบจอบมัน ปลานี่หลาย ผมปล่อยไว้ประมาณ ปลาดุกประมาณ 2-3 พันตัว แล้วก็ปลาตะเพียนอีกประมาณปลานิลอีกประมาณ 3-4-5 พันตัวครับผม ปล่อยไว้ผมบ่เอาแบบนั้นนะครับผมเอาแบบหมัน ผมบ่ได้เอาแบบหมันลืม ผมเอาแบบ ที่มันออกลูกได้อย่างนี้นะครับ มันค่อยสิ เขาเอิ้นว่าไงล่ะพี่น้อง มันค่อยสิ ออกลูกออกหลานได้นะครับเฮาสิบ่ได้ซื้อ ปลามาเลี้ยงอีกมันจะบ่มีต้นทุนนะครับ ปลามันก็ น่าอายเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าล่ะ เดี๋ยวผมสิให้มาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเด้อตอนมันกินครับผม นั่นๆครับพี่น้องเห็นบ่ กำลังมา ใช่ละ นั่น พี่น้องเห็นบ่ นั่น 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 ดึงบักฮุ่งเห็นพี่น้องเห็นบ่ อันนั้น มันสิพากันรุม มันพากันรุมกินบักฮุ่งเด้อพี่น้อง นั่นเห็นบ่ นั่น นั่น เห็นบ่ นั่นครับ คันเฮาปากแฮง มันจะย้านนะครับ นั่นครับ เห็นบ่ นะครับ เห็นบ่ เห็นบ่ อีกหน่วยหนึ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ อีกหน่วยหนึ่ง นั่น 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 เห็นบ่ ปลาดุกเด้อครับนั่น ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลานิล กินหมดครับผม บักฮุ่งสุก กินข้าว กินข้าวสวย มันตื่นเฮาพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง กะสรุปได้ว่าบ้านสวนเฮานี่บ่เลี้ยงหัวอาหารเนาะครับเนาะ จะเอาผลไม้ทางการเกษตรของเฮานี่แหละให้กิน ก็คือมีบักแตง มีอิหยังเฮาก็เอามาลงมานี่ แล้วก็มีหญ้า มีหยังเฮาก็ตัดลงมา แบบมีต้นกงต้นกล้วยเห็นบ่ครับ เศษผักเปลือกผักอิหยังซี้ เฮาก็สิเอาลงมาให้มันกิน ปลาจะ เนื้อมันจะแซ่บกว่าปลาเฮาเลี้ยงหัวอาหาร เนื้อจะแน่น ปลาดุกจั่งซี้เนื้อจะแน่นเลย เหมือนปลาธรรมชาติ ถ้าผู้ใดอยากลองเบิ่งก็เอาไปลองได้นะครับเนาะ ต้นผงชูรสคือกันครับผมนี่ ต้นไชยาครับนี่ เนี่ยที่ผมปลูกไว้หลายๆ เนี่ย อันนี้ก็ดีคือกันครับ คือคันหว่านลงให้นี่ก็คือกินหมดเลย แต่ว่าผมบ่ได้ให้ดู ผมให้เสริมซื่อๆ ให้กินเสริมไปนะครับ มีกินนั่นกินนี่ เฮาก็อย่าให้ตัวเดียว เพราะว่ากินอิหยังคือกัน คันกินอย่างเดียวมันจะบ่นั่นปานใด เพราะว่ากินอย่างเดียวมันก็มีทั้งคุณทั้งโทษเนาะครับเนาะ เฮาก็ให้กินไปสลับกันไป มีหญ้า มีหยัง มีเศษผักบุ้ง เศษอาหาร เศษต้นกงต้นกล้วย บักฮุ่งสุกจั่งซี้นะครับ บักม่วงสุก บักกล้วยสุกจั่งซี้ กะซุมเฮากินบ่ทัน มันเน่ามันเละแหน่ ก็เอามาให้มันกินเลยครับ ครับผม มื้อนี้กะบ้านสวนคุณภัทรกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ คันมีหยังดีๆ กะสิมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งในการเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ